สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิต วัชร์ชัยนันท์ ประเด็นที่ผมจะเรียนให้ท่านได้รับทราบในวันนี้ก็คือ ความเครียดทางอารมณ์ของคนเรานั้น มันมีความสัมพันธ์กับการอักเสบเรื้อรังกันอย่างไร ท่านผู้ชมครับ ผมเคยได้กล่าวมาแล้วนะครับว่า ความเครียดที่เกิดขึ้นกับคนเรานั้น ถ้าเป็นความเครียดที่เกิดขึ้นในระยะสั้นๆ มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย หากความเครียดนั้นเป็นความเครียดเรื้อรัง แทนที่จะมีประโยชน์มันกลับกลายเป็นโทษไป ที่เป็นเช่นนั้นก็เป็นเพราะว่า ในขณะที่คนเราตกอยู่ในความเครียดนั้น ร่างกายของเรา จะผลิตฮอร์โมนออกมาหลายตัวด้วยกัน ตัวแรกมีชื่อว่าคอร์ติโซน เจ้าคอร์ติโซนนี้ เมื่อมันถูกหลั่งออกมาในปริมาณสูงๆ มันจะก่อให้เกิดผลเสียต่อร่างกายหลายประการ ประการแรก มันจะทำให้ร่างกายของคนผู้นั้น เกิดการต่อต้านฤทธิ์ของอินซูลินขึ้น เป็นเหตุให้เซลล์ภายในร่างกาย ไม่สามารถใช้น้ำตาลให้เป็นปกติ ประการที่สอง ความเครียดที่เกิดขึ้นนั้น มันทำให้คนเกิดมีความอยากอาหารเพิ่มมากขึ้น ผลที่ตามมาก็คือ ทำให้มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นหรืออ้วน จะเห็นว่า จากการที่คนเรามีการต่อต้านฤทธิ์ของอินซูลิน มีความอยากอาหาร แล้วก็มีความอ้วนเพิ่มมากขึ้นนี้ มันจะทำให้ร่างกายของผู้นั้น มีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดการอักเสบเรื้อรังขึ้นมา นอกเหนือไปจากนั้น ความเครียด มันยังทำให้ร่างกายของเราสร้างอะดรีนาลีนออกมา สารตัวนี้มันจะทำให้หัวใจเต้นเร็ว ทำให้ปอด ต้องทำงานหนัก เพื่อเพิ่มออกซิเจน แล้วก็ส่งไปยังกล้ามเนื้อ นอกเหนือไปจากนั้นแล้ว ความเครียดที่เกิดขึ้นคนเรานั้น ยังมีส่วนสัมพันธ์กับการทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาว ลดต่ำลง ผลที่ตามมาก็คือ มันทำให้การทำงานของระบบภูมิคุ้มกันลดน้อยลง ยังผลให้คนผู้นั้น มีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดโรคได้ง่ายขึ้น ที่พบได้บ่อยที่สุดก็คือ คนที่ตกอยู่ในความเครียดมักจะเกิดเป็นไข้หวัดได้บ่อยที่สุด ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ